อ่านี่แหละครับพี่น้องนี่แหละบริเวณผาแต้มครับ ด้านนี้ก็สิเป็นวิว แม่น้ำโขงครับ ตรงนี้ก็เป็นนะครับจุดหนึ่งไฮไลท์ของการนะครับมาเที่ยวผาแต้มนะครับมานั่งนะครับถ่ายรูปกันอยู่นี่นะครับทุกอิริยาบถนะครับ แบบ นั่นแบบนี้ผู้ใดมักสวยมักหล่อมางามนะครับก็มา action กันอยู่บริเวณนี้นะครับ ประจำ ครับผาแต้ม ผาแต้มนะครับผาแต้ม ที่เห็นอยู่ไกลๆนู่นนะครับ ที่เป็นเกาะน่ะก็คือนะครับ ผมบริเวณสันดอนนะครับ ของแม่น้ำมูลนะหลังจากนั้นก็สิเป็นนะครับของอ่าแม่น้ำโขง แล้วก็เทือกเขาที่พี่น้องเห็นสูงๆอยู่นั่นครับก็สิเป็นนะครับเทือกเขาของ อ่าประเทศสปปลาวนะครับเทือกเขาสูงงามอีหลีครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะครับ นี่คือบรรยากาศของแม่น้ำสองสีครับ เดินทางกันต่อ กับรถคู่ใจครับพี่น้อง
ร้อยเด็กทำคลิปได้เด็กทำคลิปได้เลยแต่ละก่อนทำคลิปเลย
ครับ ครับก็มาถึงบริเวณด่านนะครับ ที่สิขึ้นไป อ่าผาแต้มนะครับ ผมผู้ใดที่มีสัตว์เลี้ยงนะครับ มาด้วยนะครับก็มีที่ฝากนะครับแล้วขากลับมาก็มาเอานะครับน้อง ไปฝากซะครับผม ครับเดี๋ยวเราไปวัดอุณหภูมิกันนะครับ ก่อนที่เขาไปเที่ยวนะครับ ที่ ผาแต้มนะครับ ไปวัดอุณหภูมิร่างกายนะครับเซ็นชื่อนะครับ แล้วก็ เสีย ค่าบัตรนะครับผมเรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวป่า
ตอนนี้ต้องใช้เครื่อง
มาสแกน
อ่าใช้เครื่องนะครับจำหน่ายบัตรค่าบริการนะครับ
หกสิบปีขึ้นไม่ต้องเสียตังค์
รูดบัตรทอนเหรียญหยอดเหรียญสอดธนบัตรนะครับ โอ้เดี๋ยวนี้ทันสมัยขึ้นครับผม
ปีขึ้นไม่ต้องเสียตังค์
เรียน
อ่านี่ครับ
หกสิบปีไม่ต้องเสียตังค์
ครับ อ่ามีการมีสแกนด้วย
ไปสแกนก่อนเจ้
สแกนอะไร
อืมวัดอุณหภูมิ
เออไปวัดวะ
ครับเลยขึ้นกับผาแต้มนะครับ เดี๋ยวนี้บ่คือเก่านะครับ ต้อง มากดตู้นะครับ แล้วก็
เข้าใจกันพามันเข้าไปวัดไม่ต้องไม่ต้องพูดหรอกพาเขาไปวัดเลย
วัดอุณหภูมินะครับ ก็สิเป็นนะครับตู้ หยอดเหรียญจำหน่ายบัตรนะครับแต่ละคนแต่ละคน
หกสิบปีไม่ต้องเสีย
ขาเท่าไหร่อ่ะ
นะ ราคาอยู่ที่ประเทศไหน เราอยู่ประเทศไทยนะครับ เราก็กดประเทศไทย
ไม่รู้กันมันก็ดูอายุมึงเท่าไหร่ล่ะอายุน่ะก็ไล่หรอ
อย่างนี้อย่างนี้ราคาผู้ใหญ่สี่สิบเด็กยี่สิบนะครับ
หกสี่ลบศูนย์ห้า
แล้วก็รถยนต์ส่วนบุคคลสี่ล้ออ่าเดี๋ยวผมถ่ายเบิ้งนะครับ
มึงก็ไล่วะ คนอื่นเขาจะเข้าไปด้วย
ตู้หยอดเหรียญพอเรากดแล้วนะครับ
เออ อย่านาน
เริ่มจากอ่าเราเป็นคนไทยนะครับเราก็กดที่
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
ภาษาไทยนะครับ แล้วก็ซิมี่อ่านี่นะครับตามนี้นะครับ
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งย้ำอย่าเพิ่ง
ที่นี่แต่ละคนนะครับ
แกนก่อน
ตามตัวเองนะครับ ไปกันเราไม่ได้ยกเลิกตรงนี้นะครับ นี่ผู้ใดบ่เคยมาเด้อครับ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อนี่ครับ แบบนี้แหละครับ นี่
หกสิบกว่า
ถ้าบ่เข้าใจหยังก็สอบถามเจ้าหน้าที่เพิ่นได้นะครับเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ให้ความ
หกสิบกว่าเป็นไงครับ
ยังไม่ถึงเลย
อ่า บอกกันอยู่นี่นะครับ
อายุหกสิบยังไม่ถึงเลยค่ะ
หกอันนี้หก
<laughs>
หนูหนูโผล่อ่ะ
จุดนี้ก็เป็นจุดนะครับที่คนมาถ่ายรูปกันนะครับ ก็คือบริเวณป้ายเนี่ยนะเนี่ยครับ บริเวณป้ายนี่นะ แต่ว่าตอนนี้นะครับ ผู้ใดที่สิเข้าไปนะครับ ในบริเวณ อ่า ผาแต้มนะครับต้องมา
เห็นไหม
อ่าสแกนนะครับอ่าสแกนอุณหภูมินะครับ ที่ตู้
กิโลเมตรถ่ายรูปเยอะแยะเลยค่ะที่ถ่ายรูป
อ่า ที่สแกนใบหน้าที่ตู้นะครับ
อ่ามันไม่ไม่มีรถค่ะ
แล้วก็
แต่ว่ามันมันเดินเดินได้อยู่ค่ะแต่แต่ถ้าเราไม่ลงชมภาพแข็งไงคะห้องนิทรรศการมันก็มีที่นั่งรองมีเก้าอี้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่ามาหยอดตู้ตู้บริการนี่ก็สิเป็นนะครับนโยบายล่วงหน้าของช่วงนี้นะครับผม
หลังหลังห้องนิทรรศการ
ไอ้คนหนุ่มๆก็ไปยืนถ่ายอยู่ตรงหน้าผา
ก็จะมีร้านกาแฟ ถึงไม่ซื้อกาแฟไม่สั่งกาแฟไม่เป็นไรนะคะ มีเราก็นั่งชมวิวได้
ตรงนี้ก็สามารถนะครับ ผมเห็นวิวบริเวณแม่น้ำโขงอยู่ครับ อยู่ไกลๆพูนนะครับ แต่ว่าเราสิขี่รถวนขึ้นไปนะครับ ไปอยู่ที่บริเวณผาแต้มนะครับ ตอนนี้ก็ อ่ะได้ทำอันนี้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าสิไปนะครับ เดินทางกันต่อครับ ผมไปที่บริเวณผาแต้มครับอ่ะ
ใช่
ไปกันครับ
พร้อมยัง
ครับตอนนี้เฮากะมาถึงนะครับอ่าที่ทำการนะครับ ผาแต้มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวสิพา พี่น้องขึ้นไปเบิงนะครับผาแต้ม สิเป็นยังไงครับ อยู่ด้านนู้นครับ เดี๋ยวไปเบิงกันครับ เห็นอยู่ด้านนู้นไกลๆนะครับ ก็จะเป็นอ่าลานผาแต้มนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันทั้งผุนเด้อพี่น้องเอ๋ยถาเบิงครับ ตอนนี้ไปเข้าห้องน้ำห้องทากันนะครับ เป็นที่เรียบร้อยกันก่อนเดี๋ยวเขาจะเดินทางกันไปครับ
ตั้งโต๊ะก่อนเร็วๆเลย
ครับก็มาฮอด <laughs> บริเวณนะครับ ป้าย
มาแล้วเราก็ได้ถ่ายภาพวิวหน้าผาสวยเลยนี่
ซุ้มฮักผาแต้มครับ ผมวันนี้ก็มาถ่ายรูปกันนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ ด้านหลังผมก็เป็นซุ้มนะครับ ขายกาแฟอยู่ด้านในนะครับ ไปเบิ่งกันครับว่าด้านในมันเป็นจังไดนะครับ ก่อนที่เราจะไปเบิ่งผาแต้มกันครับมาตามผมมา ด้านในก็สิเป็นนะครับ อ่าร้านขายกาแฟนะครับนั่งกินกาแฟ ชมวิวนะครับ บริเวณนะครับผาแต้มกันนะครับ นะครับก็เป็น วิวบริเวณด้านหลังนะครับ ที่ทำการนะครับ จุด อ่านักท่องเที่ยวนะครับก็สิเป็นเห็นวิวนะครับ แม่น้ำโขงอยู่บริเวณไกลๆนะครับ นี่ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับ ผมเดี๋ยวเอามาถ่ายรูปคู่กับหมี ผู้ใดมักหมีก็มาถ่ายครับนี่ก็เป็นบริเวณ <laughs> อ่าร้านกาแฟสดนะครับอ่าเดี๋ยวไปถ่ายรูปหมีกันครับ ครับ จุดที่นักท่องเที่ยวมากันมาถ่ายรูปครับผู้ใดบ่เคยเห็นหมีนะครับหมีป่าไม้นี่ครับนี่ ตัวใดตัวผู้ตัวแม่นี่ตัวแม่ตัวนั้นตัวผู้ <laughs> คนมักหมีก็มาถ่ายรูปกับหมีนะครับ
ป้าไม้
ใช่ใช่
ไปพี่น้องไป
รักหมีมาก
ไปเบิ่งผาแต้มกันครับผมไปตามผมมาไปเบิ่งกันครับ มัน จุดนี้ก็สิเป็นนะครับบริเวณทางลงไปเบิ่งนะครับชมภาพ เขียนสีสมัยโบราณนะครับก็สิเป็นทางลงไปด้านนี้ ก็สิย่างนะครับลงไปตามทางที่เขาเขียนบอกไว้เป็นระยะนะครับ อ่า มีระยะทางอยู่ สาม จุดสี่ กิโลเมตรนะครับผู้ใดบ่มีร่างกายแข็งแรงก็บ่ต้องลงไปนะครับเพราะว่ามันไกลนะครับ เอามาเบิ่งวิวอยู่ด้านบนกันนะครับมันก็มาให้พี่น้องได้เบิ่งว่ามันมีทางนะครับลงไป ไปเบิ่งภาพเขียนสีสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับอยู่ด้านล่าง ก็ลงไปบริเวณทางนี้นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับบริเวณผาแต้ม อ่านี่แหละครับพี่น้องนี่แหละบริเวณผาแต้มครับ ผาสูงชันนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นวิว แม่น้ำโขงครับ ครับการนี่คือวิวนะครับบริเวณผาแต้มนะด้านหลังก็เป็นนะครับวิวแม่น้ำโขงนะครับ อ่า ช่วงนี้ <laughs> อากาศก็ร้อนแล้วนะครับ ด้านล่างก็เป็นหน้าผาครับที่มีความสูงชันนะครับ อ่าอ่าเพื่อนๆนักท่องเที่ยวนะครับก็อย่าเดินเข้าไปใกล้นะครับ ผาหมากนะครับที่มีป้าย ป้ายเตือนอยู่นะครับ สิมีป้ายเตือนนะครับอันตรายหน้าผาสูงชันนะครับเข้ากับ อย่าเข้าไปนะครับเบิ่งใกล้จนเกินไปนะครับก็ ยืนเบิ่งบริเวณรอบๆนะครับได้เดี๋ยวสิถ่ายนะครับบรรยากาศ งามๆให้พี่น้องเบิ่งกันครับผม ครับนี่ก็เป็น บริเวณนะครับผาแต้มช่วงนี้ก็บ่มีนะครับนักท่องเที่ยว หรอกครับเพราะว่ามันเป็นโมเมนต์ช่วงหน้าท่องเที่ยวนะครับช่วงหน้าท่องเที่ยวของผาแต้มนะครับก็สิเป็นช่วงนะครับอ่า หน้าหนาวครับผมจะมีคนมาหลายนะครับแล้วก็เป็นไฮไลท์เลยก็จะเป็นช่วงเข้าดาวนะครับปีใหม่ จะมีการนะครับ อ่ากางเต็นท์นะครับนอนรอเข้าดาวกันอยู่บริเวณนี้นะครับยามนั้นก็ตอนเช้าก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับมานั่งรออยู่ ลานหินที่ผาแต้มนี่รอเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นนะครับจากฝั่งประเทศสปป.ลาวกันครับ วันนี้ก็เบิ่งบรรยากาศกันไปซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพา พี่น้องไป อ่าเบิ่งเสาเฉลียงต่อครับ ตรงนี้ก็เป็นนะครับจุดหนึ่งไฮไลท์ของการนะครับมาเที่ยวผาแต้มนะครับก็สิมานั่งนะครับถ่ายรูปกันอยู่นี่นะครับทุกอิริยาบถนะครับแบบ นั่นแบบนี้ผู้ใดมักสวยมักหล่อมางามนะครับก็มา action กันอยู่บริเวณนี้แหละครับประจำ <laughs> ผู้ใดมาก็สิถือว่านะครับบ่พลาดนะป้ายนี้ก็สิรับนักท่องเที่ยวนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับวันนี้ผมก็สิถ่ายภาพ ตรงนี้นะครับไว้เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับว่าครั้งหนึ่ง ก็ได้มานะครับที่ผาแต้ม อำเภอโขงเจียมนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผู้ใดบ่เคยมาเปิด จี พี เอส มาเบิ่งนะครับบริเวณนี้ก็ เป็นนะครับ จุด ถ่ายรูปนะครับจุดสำคัญจุดหนึ่งนะครับบริเวณนี้แหละ นี่ครับผาแต้ม นี่ ผาแต้มนะครับผาแต้ม เดี๋ยวเฮากาสิไปนะครับเบิง อ่า เสาเฉลียงกันครับมื้อนี้คือถือว่าจบทริปนะครับมาเยือนผาแต้มกันนะครับเป็นที่เรียบร้อย มื้อนี้บ่มีนะครับนักท่องเที่ยวเลยนะครับมื้อนี้ผมมายืนอยู่นี่ฉายเดียวนะครับมาคนเดียว ชิวๆครับเดินทางมาสบายเลยครับมื้อนี้ บ่มีอันตรายหยังเขามานะครับกะสิมี ค่าเข้ามาเที่ยวชมนะครับในอุทยาน ผู้ใหญ่สี่สิบบาทเด็กน้อยยี่สิบบาทครับแล้วก็ถ้ามีรถยนต์นะครับก็คันละ สี่สิบบาท มอเตอร์ไซค์คันละยี่สิบบาทนะครับก็เข้ามาเที่ยวกันได้ใส่เงินบ่ถึงร้อยนะครับก็เข้ามาเบิ่งความสวยงามนะครับในบริเวณนี้ ถ้าเข้ามาเบิ่งบริเวณนี้ยามหนาวนะครับก็จะมีความสวยงามกว่านี้หลายครับ ครับเพื่อนๆหลังจากเข้าอ่านะครับชมอ่าบริเวณนะครับผาแต้มนะครับกันไปที่เรียบร้อย จุดหมายต่อไปเข้าสิไปนะครับที่บริเวณเสา อ่าจุดหมายต่อไปนะครับที่เข้าสิไปก็คือเสาเฉลียงนะครับตอนนี้เราก็สิเดินทางออกจากผาแต้มแล้วนะครับเพราะว่า รู้สึกว่าอุณหภูมินะครับเริ่มร้อนแล้วนะครับ <laughs> อุณหภูมิ
ต้องเป็นต้องเป็นผู้บรรยายเองเลยครับ <laughs>
ครับต้องบรรยาย <laughs> อุณหภูมิเริ่มร้อนนะครับ
ถ่ายเองบรรยายเองค่ะ
<laughs> กะว่าจะมาแต่เช้ามาถึงนี่สายเลย <laughs> ร้อนเลย ถ้าตอนเช้าๆมาตอน พระอาทิตย์กำลังขึ้นมันจะสวยครับผม
ใช่ค่ะ
ใช่ <laughs> แต่ตอนนี้
พูดพูดกับกล้องหรือพูดกับเรา
ก็พูดพูดด้วยแหละครับ <laughs> อ่ะครับ เดี๋ยวกาสี เดินทางครับไปเสาเฉลียงกันต่อแล้วนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิช่วงนี้ร้อนนะครับ ยืนอยู่ ตากแดดบริเวณหน้าผาร้อนมากๆครับผมพี่น้องไป ไปจุดอื่นกันต่อครับ ครับมายางผาแต้มมื้อนี้เห็น
ยังหักผาเนี่ย
ทหารทหารเวียดกงหลงยุค <laughs> ทหาร ทหารเวียดกงหลงยุคถามซื้อเพิ่นแล้วเพิ่นว่าเพิ่นซื้อเงี้ยนเงี้ยนอันเพิ่นว่า เงี้ยนเงี้ยนอัน ทหารเวียดกงหลงยุคเพิ่นมาเที่ยวนะครับ
อายัง
เงี้ยนเงี้ยนเงี้ยนอัน
เงี้ยนคึกคึก
<laughs> ทหารเวียดกงหลงยุคพี่น้องเอ้ย อันนี้เงี้ยนหยังนี่ ฮะ
งั้นลงก็ได้อ่ะ
เงี้ยนหลง <laughs> ครับก็มาถึงแล้วนะครับด้านหลังผมนี่ก็คือเสาเฉลียงนะครับก็เป็นหินนะครับ ที่ว่างซ่อนกันอยู่แล้วก็ตั้งอยู่มีทรงสูงนะครับ ลักษณะคล้ายๆกับเห็ดนะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนะครับ ว่ามันเป็นจังไดกันครับไปไปเบิ่งกันครับ ก่อนทางเขามานะครับ บริเวณผาแต้มนะครับ ก็จะเป็นหินนะครับ ลักษณะสูงนะครับ สูงชันขึ้นไป ด้านนู้นนะครับก็เป็น หินจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเป็นเห็ดนะครับก็ มีความสวยงามนะครับอ่ะกับเบื้องการซ้ำนี่แหละพี่น้องไอ้ นี่แหละครับ นี่ ถ่ายให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนะครับ นี่ สูงนะครับ เบิ่งกกใหม่คุณ นี่ครับตัวนี้มีลักษณะคล้ายเห็ดนะครับ เสาเฉลียงรู้สึกว่าซิมีอีกอยู่บริเวณหนึ่งนะครับ อยู่ที่อ่า ทางเขาผาชนะใดนะครับ นี่อ่ะ วันนี้ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งกันซ้ำนี่แหละครับ ครับสำหรับอ่าคลิปนี้นะครับ ผมก็มาผาแต้มแล้วก็เสาเฉลียงกันนะครับ ก็เป็นทริปสั้นๆนะครับทริปหนึ่งแล้วก็ทริปหน้าเฮาสิไปนะครับที่ อ่า วัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันมีบรรยากาศสิเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ สำหรับอ่าที่ผาแต้มนี่นะครับ ผมก็จบลงกันแต่เพียงเท่านี้ก็ลาเพื่อนเพื่อนไปนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ผมบ๊ายบายกับเสาเฉลียงนี่แหละครับ เดี๋ยวพบกันในครับทริปหน้าครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายสรีระด้วยครับเด้อหลวงปู่ ให้ลูกได้หลานได้เบิ่งด้วยครับ เดี๋ยวเราไปเดินนะครับชมกันบริเวณวัดนะครับ แล้วก็ไปเบิ่ง จุดชมวิวครับ ไป โอ้ของนี่บ่แม่นธรรมดาเลยครับพี่น้องของใหญ่เลยครับนี่ เออสุดยอดครับ โอ้ สุดลูกหูลูกตาเลยพี่น้อง